กว่าจะมีรถไถในปัจจุบันนี้รู้ไหมว่ารถไถเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไง วันนี้ เจ พี ที จะเล่าให้ฟัง ต้องขอเล่าก่อนนะครับว่าก่อนจะมีรถไถในปัจจุบันนี้นะครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ยทุกอย่างเราใช้มือนะครับ เราใช้แรงงานคนเป็นหลักเนาะ ต่อมานะครับเราก็ได้มีการคิดค้นผานไถขึ้นมาเนาะ โดยใช้แรงงานเป็นตัวต้นกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นม้าหรือเป็นควายหรือเป็นวัวก็ตามนะครับจนต่อมาถึงปี หนึ่งแปดเก้าสอง นะครับ คุณจอห์นโฟรลิกได้คิดค้นรถไถที่ใช้น้ำมันคันแรกของโลกนะครับ เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมในการเกษตรเลยนะครับทำให้การเกษตรสมัยนั้นมันเจริญเติบโตได้อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามันแรงกว่าสัตว์เยอะนะครับ รวมถึงมีประสิทธิภาพดีกว่าสัตว์เลี้ยงอย่างโมโหฬารเลยทีเดียวนะ ปัจจุบันนะครับรถไถที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคุณจอห์นโฟรลิกนะครับเป็นก้าวแรกของนวัตกรรมทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถไถรวมถึงการเกษตรในปัจจุบันเลยนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเราจะทำประวัติของคุณจอห์นโฟลิกให้ดูกันนะครับ